เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันเช่นเคยนะฮะกับอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle เช่นเคยและในตอนนี้คุณอยู่กันในช่วงของกิจกรรม Global Campaign นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในช่วงนี้กันนั่นเองครับโดยด่านที่เราจะมาเล่นในวันนี้ก็จะเป็นด่านหาออฟเหมือนเดิมนั่นเองครับใน stage ที่ 1 และความยากสูงสุดในรูปแบบของคนขี้อวดอย่างเรานั่นเองครับเพราะว่าเรามีตัวใหม่ยังไงล่ะเมื่อเรามีตัวใหม่เราก็ผ่านด่านอย่างง่ายอยู่แล้วเนาะ อย่าเพิ่งหมั่นไส้นะเอาเป็นมุกเป็นแซวๆกันเฉยๆนะก็นานๆทีจะได้มีอะไรอย่างนี้มาทำบ้างนะครับผม <laughs> ก็ทำคลิปกันนิดนึงนะครับผมก็แน่นอนว่าคลิปก่อนเนี่ยเราเล่นกันในรูปแบบของคนไม่มีตัวใหม่และก็ลำบากลำบนไปเลยกันนั่นเองนะฮะก็ครั้งนี้จะมาในรูปแบบของคนที่มีตัวใหม่แล้วก็เล่นอย่างสบายกันไปเลยนั่นเองนะครับโดยตัวละครแน่นอนว่าที่แนะนำสุดๆเลยก็จะเป็นของเจ้าโรเซตัวใหม่นั่นเองนะเพราะว่าโรเซตัวใหม่นั้นแข็งแกร่งโคตรๆแทงได้ทำ damage ดี sup เพื่อนที่ไปในชื่อของโกคูแบ็กได้ดีมากๆด้วยนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเป็นผู้นำของ future ที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวละครต่อมาที่คุณควรจะใช้เลยนะก็จะเป็น เจ้าโรเซ LR ตัวนี้ฮะถามว่าทำไมถึงควรจะใช้นะเพราะว่าณตอนนี้นะฮะย้ำเลยนะณตอนนี้เดือนนี้กิจกรรมนี้มันได้รับการ boost นะเห็นไหมว่าจะมีเขียนอยู่ว่า Booted for a limited time แล้วก็คือภายในเดือนของกิจกรรม Global Campaign เนี้ยเจ้าตัวนี้จะได้รับการ boost stat นะฮะทำให้มันตีแรงขึ้นถึกมากขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยก็เลยเก่งโคตรๆเลยนั่นเองครับแต่ถ้าหลังจากนี้ก็อาจจะไม่ใช่ตัวละครที่แนะนำในการเอามาเล่นขนาดนั้นแล้วนั่นเองนะก็เป็นว่าตอนนี้ของดีของเด่นรีบใช้กันนั่นเองนะครับเพราะตัวนี้เป็นตัวละครสำคัญเป็นตัวละครสีม่วง แน่นอนนะว่าในด่านของด่านเก็บออฟทั้ง2 stage ในตอนนี้นะฮะโกด่านที่1เนี่ยเราจะเจอกับซามัสที่เป็นสีเขียว ซึ่งเจ้านี้จะ burst damage ได้ดี ใน stage ที่ 2 เราจะเจอกับเบจิต้าเจ้านี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง keyword ที่เอาไปถล่มไอ้2ตัวนั้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวด่านของ stage 2เป็นยังไงค่อยไปว่ากันอีกทีนะครับก็เรียกว่าเจ้านี้เป็นพระเอกของด่านเลย ตัวต่อมาฮะแน่นอนนะฮะว่าจริงๆจะหยิบอะไรก็ได้แล้วแต่ผมก็จะแนะนำเป็นเจ้าสามัสโกคูตัวนี้ฮะก็คือสามารถที่สลับร่างโกคูเป็นตัวฟรีหาได้ง่ายแล้วก็ super EZA ได้ดีโคตรๆเลยนั่นเองฮะในแง่ของความสามารถเนี่ยไม้ตายเองก็สามารถ lower ได้ก็ทำให้เราสามารถจะจัดการจับเจ้าโรเซได้ดีมากๆโดยเช่นกันถึงแม้ว่าโรเซจะโดนตีแล้วเพิ่ม เจ้านี่ก็จะลดและเรามีเทคนิคดีๆมาเสริมให้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับในแง่ของความสามารถก็ดีมากๆนะเพราะว่าเราสามารถได้ support ตัวร้ายจากเจ้าตัวนี้ด้วย ส่วนในเรื่องของโรเวอร์ตัวดีตัวนี้จะไม่ได้ใช้นั่นเอง ส่วนในเรื่องของการทนมือทนตีเนี่ยก็จะดีโคตรๆด้วยเพราะว่าเจ้าหมอนี่มี reduce 20%ติดตัว 4 turn ตั้งแต่โผล่ออกมา และถ้าเล่นตรงเงื่อนไข cap ต่างๆของมันก็จะได้ reduce 40 เป็น 60%นั่นเองก็เลยทำให้ไอ้เจ้านี่นั้น สามารถทนมือทนเท้าในด่านได้ดีโคตรๆเลยนั่นเองฮะส่วนอีก 3 ตัวที่เหลือเนี่ยก็จะบอกว่ามันเป็นตัวฟรีโคลนนะซึ่งก็หาได้ง่ายเช่นกันนะเริ่มจากตัวสีฟ้าเนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเจ้าตัวละครตัวนี้ที่ผมเอามาเพราะว่าหลบแบบพริ้วๆแค่นั้นเองนั่นเองนะฮะแล้วก็ความสามารถเมื่อเราเล่นทีมครบ 5 สีมันซับ attack ด้วยนั่นเองก็เลยทำให้ไอ้เจ้านี่เนี่ยพอจะทำ damage ได้แล้วก็ซับเพื่อนแล้วก็เอาตัวรอดได้ในระดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับ ส่วนตัวต่อมาก็จะเป็นตัวสีเขียวนะ ข้อดีของสีเขียวก็คือมันสามารถ interrupt ได้นั่นเองครับก็คือมันสามารถที่จะ stop action ได้ 1 ครั้ง แล้วก็ lower attack ได้เมื่อมัน lower attack เนี่ยก็คือโรเซก็จะโดนผลพวงของตัวนี้ไปนะก็ข้อเสียก็อาจจะตกที่ว่ามันพอจะทนไม้ตายไม่ค่อยได้นั่นเองแต่เราใส่มาให้ครบ5สีก็เท่เรามีตัวใหม่เราทำอะไรก็ได้ ตัวสุดท้ายนะก็จะเป็นตัวสีเหลืองนะข้อดีของสีเหลืองก็คือ sub defense 2 turn ได้แล้วก็ reduce damage ก็จะกลายเป็นว่าเจ้าสีเหลืองเนี่ยก็จะทนมือทนเท้าได้ในระดับที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับทีมที่เล่นได้สบายโคตรๆสิ่งต่อมาฮะแน่นอนว่าย้ำตั้งแต่คลิปที่แล้วนะสิ่งที่คุณควรใช้เลยก็คือฟิล์มเมื่อคุณใช้ฟิล์มเนี่ยตัวละครในทีมก็จะตีแรงโคตรๆแล้วก็จะปิดด่านได้ไวมากๆเลยนะครับก็แนะนำว่าฟิล์มเนี่ยหยิบอะไรก็ได้ฮะอย่างผมก็จะใช้เป็นฟิล์มนี้เพราะว่ามันซับ ROG ได้ 25%นะหรือจริงๆก็สามารถไปหยิบพวกมันจะมีฟิล์มดีๆ อย่างฟิล์มซามัดร้องไห้ถ้าผมจะผิดอันนี้ก็สามารถซับ ROG ได้ถึง 4 turn เลยอ่ะแล้วรอบนี้เรามาใช้อันนี้บ้างอ่ะพอมาใช้ได้ 4 turn ต่อมาที่แนะนำฮะก็ไอเทมมาแน่นอนฮะไอเทมอันดีอันเดิมของเรานะก็จะเป็นเจ้าไกด์โรโบหรือก็คือหุ่นกระป๋องที่ชอบใช้กันเลยนะเทคนิคการใช้ก็จะเหมือนกับคลิปก่อนเลยก็คือเราจะใช้ที่เจ้าโรเซเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะถล่มซามัสอย่างไวเลยนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้ส่วนหลักการเล่นฮะแน่นอนต้องอธิบายเรื่องของบอสอีกครั้งหนึ่งฮะก็โรเซทุกครั้งที่โดนตีก็จะ อึดถึกทนและตีแรงขึ้นมากๆเลยช่างมันนะเพราะเราจะไกด์โรโบใส่มันไอ้เจ้านี้ก็จะไม่มีประโยชน์อะไรละตัวต่อมาก็คือซามัสนะฮะก็คือไอ้หมอนี่มันสามารถล็อก roll เราได้เพราะฉะนั้นหลักในการเล่นเราจะทำเหมือนคลิปก่อนเหมือนเดิมนะนั่นก็คือการ reroll ไปเรื่อยๆนั่นเองฮะโดย roll แรกเนี่ยที่ผมแนะนำเลยนะฮะยังไงก็ได้นะขอแค่คุณมีตัวใหม่และก็ตัวของโรเซม่วงอยู่ด้วยกัน และคุณก็จะได้เห็นความบ้าระห่ำเลยฮะก็คลิปนี้จะจัดเต็มเลยฮะว่ามันจะออก roll ดีแค่ไหนจนกว่าจะดีที่สุดแล้วเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเลยแล้วกันอ่ะประเดิมกันรอบแรกดูซิจะได้รีหรือเปล่านะฮะ ก็จะเป็นได้รีนะฮะก็เดี๋ยวเราจะรีกันจนกว่าจะได้สิ่งที่ผมพอใจนั่นเองนะครับเอาละฮะก็ถือว่าได้ roll ที่โอเคระดับหนึ่งก็แล้วกันนั่นเองนะครับก็ขี้เกียจรีแล้วแหละมันนานเหมือนกัน <laughs> ก็เอาเป็นว่าถ้าจะดีที่สุดนะก็แนะนำว่าขอแค่มีตัวใหม่กับ ตัว LR อยู่ด้วยกันแค่นั้นนั่นเองนะครับก็ยิ่งเป็นตัวเพื่อนด้วยจะยิ่งดีมากๆเลยสิ่งที่เราจะต้องทำเลยฮะอย่างแรกเลยคือกดหุ่นกระป๋องใส่เจ้าโรเซไปเลยนั่นเองนะครับทีนี้โรเซก็จะไม่ได้ตีเราแล้วนั่นเองครับต่อมาเราก็เอาตัวของ LR เนี่ยไปยิงเจ้าซามัสซะ แล้วก็เอาตัวของเราหรือตัวเพื่อนอะไรก็ได้นะฮะสำหรับเจ้าโรเซตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ก็ยิงไปที่ตัวของซามัสนั่นเองแล้วก็ทุกคนก็จะถล่มยิงเจ้าซามัสกันแบบว่าให้ตายภายใน 2-3 turn นะโดยประมาณแล้วถ้าซามัสตายภายใน 2-3 turn เราจะสบายสุดๆเลยนั่นเองนะก็ถ้า LR เบิ้ลบ่อยๆก็จะดีด้วยอ่ะตัว LR นะเมื่อกี้เห็นไหมฮะว่า damage อยู่ที่ 66 ล้านนะฮะแล้วก็ติด cri นั่นเอง damage ก็จะแบบเวอร์วังอลังการก็จะแทบทำให้เราสามารถฆ่าเจ้าซามัสได้ภายใน 2-3 turn ได้เลยนั่นเองครับเบิ้ล3ทีซะด้วยก็จะยิ่งต่อได้ไวโคตรๆนะก็เรียกได้ว่าเทคนิคนี้ก็ถือว่าดีโคตรๆนะก็จะทำให้คุณสามารถฆ่าเจ้าซามัสตัวนี้ได้ไวโคตรๆนะจริงๆถ้าไม่จัดตาเนี่ยผมแนะนำให้เปลี่ยนตัวละคร ตัวละครตัวฟรีสักตัวหนึ่งก็ได้นะอย่างตัวสีเขียวเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นตัวสีม่วง เพื่อเอามาเสริมในเรื่องของ support อย่างนี้ด้วยก็ได้ แล้วก็ตัวนั้นมันก็ชนะทางของเจ้าซามัสตัวนี้ด้วยก็จะทำให้ช่วยเสริมในเรื่องของการทำ damage มาด้วยนั่นเองนะครับเพราะแน่นอนว่าแค่ฆ่าซามัสไปได้ชีวิตคุณก็จะสบายแล้วนั่นเองนะครับตัวของโรเซก็จะแบบกิ๊กก๊อกกระล็อกตอกแตกไปเลยตอนนี้เราตอดไปได้มันโคตรๆเลยเพราะตัวเพื่อนมันดันเบิ้ลไปอีกด้วยนั่นเองนะที่เหลือก็เหลือที่ตัวของเรานะ damage ก็จะ drop ๆหน่อยเพราะว่าแทบจะไม่มี link skill เลยนะฮะก็นี่ขนาดว่า drop แล้วนะ2ล้าน3เอ้ย23ล้านนะที่มันแรงขนาดนี้ด้วยก็เพราะว่ามันมี sup อีก 80% มาจากตัวของเพื่อนไม่เบิ้ลไม้ตายนะก็เป็นจุดที่เรียกได้ว่าน่าเสียดายโคตรๆต่อมาล็อกที่ช่องหนึ่งนะฮะซึ่งโชคดีไม่มีตรงไหนที่จะโดนไม้ตายเลยและจุดที่เจ๋งอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือณตอนนี้นะฮะ เรามี stop action อยู่ในช่องสุดท้ายนะครับเราก็จะเอาไปไว้ช่องสุดท้ายไปเลยนั่นเองซึ่งตรงนี้ไม่มีบอลสีฟ้าถ้าเราเก็บตรงนี้ก็จะไม่มีบอลฟ้าหล่นลงมาด้วย เพราะฉะนั้นตัวสีฟ้าก็จะมีข้อเสียตรงนี้ตรงที่ว่าเราจะไม่ได้รับการ เพิ่มหลบอีก 20% นะเป็นอะไรที่น่าเสียดายสุดๆไปเลยแต่ไม่เป็นไรฮะก็เราหลบเทพอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ซีเรียสอะไรอยู่แล้วเพราะต้องบอกเลยครับว่าไอ้เจ้าโรเซตอนนี้มันตีเราไม่เข้าเราต้องการแค่ถล่มซามัส ก็ได้ stop action ไปด้วยในช่องสุดท้ายก็เท่ากับว่าณ turn นี้ตัวของเจ้าซามัสถ้ามันไม่ตายมันก็จะไม่ได้รีเลือดด้วยนั่นเองมาจัดมา ตัวฟรีนะฮะก็ตีไปที่28ล้านนะก็บอกเลยว่ามันเป็น super EZA ฟรีที่น่าตกใจไม่น่าเชื่อเลยจริงๆว่ามันเก่งขนาดนี้ไม่เบิ้ลไม่ตายน่าเสียดายโอเค แต่ก็มีการันตีเบิ้ลให้อยู่นะเบิ้ลที่15ล้านนะที่เหลือก็หวังอย่างเดียวนะก็คือถ้าเราฆ่า turn นี้ได้บอกเลยว่า turn หน้า เราโคตรสบายแบบโคตรเลยอุ้ยวิ่งเบิ้ลไม่ตายตอนนี้โรเซยิงไม่ตายมาเลยครับยิงมาก็ไม่เข้านะสามารถยิงมาก็กิ๊กก๊อกตะล็อกตอกแตกนะฮะก็ประมาณ 5-6 แสนเท่านั้นเองนะก็เจ็บอยู่นะแต่ก็สบายนะเพราะว่าตัวอื่นโดนก็ยังเฮือกอยู่6 แสนนะก็สบายไปแล้วเพราะตอนนี้อย่างที่บอกนะตัวอื่นมันตีเราไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นั่นเองนะครับโรเซ่เนี่ยสบายที่สุดเลยตายไหม น่าจะไม่ตายเพราะไม่ติด cri เป็นอะไรที่น่าเสียดายจริงๆเลยนะ มาจัดมา คีไหมถ้าคีก็ตายเลยไม่ตายเว้ย คีไหมคีสักหน่อยขอสักทีนึงติดคีสักทีนึงติดคีปุ๊บมันตายเลยนะตายแหละ สามารถก็ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะที่เหลือก็เป็นโรเซ่ตอนนี้โรเซ่ก็จะต้องยิงไม้ตายตรงนี้แหละครับเพราะอย่างที่บอกนะว่าบอสการันตีไม้ตายนะซึ่งแน่นอนว่า พลังหลบเทพ 70% เนี่ยนะมันทำงานได้ดีอยู่แล้ว มูตู้นะฮะแล้วก็โดนตีไปเจ็บด้วยนะไอเขียวแถม turn เนี้ยมาโดนไอเขียวโลเวอร์ไปด้วยเพราะนั้นก็สบายนะไอเขียวก็30ล้านนะก็ถ้าติดคีก็สบายหน่อยอะเนาะคลีแหละโดนคีมาเยอะนะครับโอเคพอมา turn นี้นะฮะแน่นอนสิ่งที่เราจะทำเลยก็คือกดหุ่นกระป๋องเหมือนเดิมนะฮะ turn นี้เราก็จะไม่โดนตีด้วยและ turn หน้ามันก็โดนโลเวอร์ไปด้วยแล้วนั่นเองนะครับจริงๆคือถ้าไม่ซีเรียสจริงเราไม่ต้องกดก็ได้นะสำหรับ turn นี้มาเราจะดูซิช่องไหนได้ damage สูงสุด มันก็ เลือกยากเหมือนกันนะเนี่ยดังนั้นขอตัวเพื่อนละกันอ่ะเพราะตัวเพื่อนเนี่ยเวอร์สุดแล้วมา จริงๆถ้าไม่ซีเรียสนะ turn นี้ไม่ต้องกด item ก็รอดนะฮะแต่ก็ถ้าเอาชัวร์หน่อยก็ประมาณอย่างนี้ก็ได้นะฮะเพราะว่า turn หน้านี่ก็เสี่ยงๆนิดหนึ่ง60 ล้านนะหนึ่ง damage มันสะใจดีจริงๆเลยเว้ย มาจัดมาจริงไหม ตูมติด cri นะฮะโอ้ยสะใจนะการันตีเบิ้ลด้วยถ้าเบิ้ลอีกสักทีนึงนะขอเบิ้ลอีกสักทีนึงขอติดเบิ้ลสักหน่อยติดเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเอ้ยไม่เบิ้ลนะฮะตัวเพื่อน59 ล้านแล้วนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่า damage นี่แบบหูดับตับไหมนะ damage แบบเวอร์วังอลังการนะเบิ้ลไม่ตายสักหน่อยได้ปะล่ะ เบิ้ลไม่ตายสักหน่อย เบิ้ลนะเบิ้ลเบิ้ลแบบไม่ตายเบิ้ลไม่ตายแล้วตัวเพื่อนนี่ก็เรียกได้ว่าแบกเราสุดๆเหมือนกันนะก็เหมือนเดิมนะแน่นอนว่า <coughs> เราเนี่ยมี 55% นะตัวเพื่อนมันก็ต้องแบกอุ้ยเพื่อนเบิ้ลฉ่ำเลยติด cri รัวๆได้ไหมอ่ะ โอ้ยต่อไปครึ่งหลอดแล้วนะก็ตัวเหลืองต่อนะตีหลายทีสุดๆมาจัดมาก็เรียกได้ว่ารอบนี้มันได้ผลพวงจากการซับของตัวสีฟ้ามาด้วยนะมาของดีของดีของดีของเด่นอย่างนี้นะบอกเลยฮะว่าการเป็นตัวใหม่นี่มันทำให้เราผ่านด่านได้อย่างสบายอกสบายใจตอนนี้ก็ตายไปแล้ว1ตัวนะสิ่งที่เราจะต้องทำเลยอันต่อมานะก็คือ ยิง Active Skill ไปเลยนะยิงในร่างโรเซ่ไปเลย เพราะว่าร่างของโรเซ่เนี่ยมัน support ด้วย ก็ติด cri 40 ล้านแรงสะใจสุดยอดไปเลยมา แล้วก็เราก็จะเอาโรเซ่ไว้ตรงนี้แล้วก็เอาตัวของตัวฟรีไว้ตรงนี้ ยิงเข้าไปช่ำๆไปเลยอยากเก็บบอลเขียวไว้เผื่อโหลน่าจังเลยเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะเสร็จแล้วก็เอาตัวสีฟ้ายิงตรงนี้นะเพราะว่าสีฟ้าเนี่ยมันโดนล็อกไปแล้ว แต่ก็เรามีพลังหลบนะฮะแล้วก็ไอ้เจ้าตัวแดงเนี่ยมันสามารถ lower ได้ด้วยนั่นเองนะครับก็มาเสริมเรื่องตรงนี้แถมเดินนี้ยังไงเราก็ไม่ตายอยู่แล้วด้วยนะ จริงๆไปการันตีติด cri ต่อเข้าอีก เบิ้ลไปไม่ตายโอเคตัวของเราทำงานได้ดีนะฮะถือว่ายังน่ารักอยู่น่ารักอยู่ แล้วเพราะว่าการเบิ้ลไม้ตายเล็กของเจ้าโรเซ่นี่ก็มีข้อดีนะเพราะว่ามัน lower attack ด้วย damage 40 ล้าน <laughs> damage มันจะไปโคตรแรงเลยอ่ะโอ้โหเพราะว่าได้ sup ไปด้วยไหมไอ้ตัวนี้นี่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันได้ผลพวงของ sup ว่าเป็นโกคูแบ็กด้วยหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ ก็ถ้าใครมีข้อมูลตัวนี้มาเสริมได้นะฮะโอ้เบิ้ลฉ่ำๆนะก็ยิ่งเบิ้ลก็ยิ่ง lower ไปด้วยนั่นเองนะ อีกสักทีนะอีกทีเบิ้ลไป lower จะมันตีธรรมดาทำไมเนี้ย โอเคนะตัวสีฟ้านะฮะก็แน่นอนว่าตัวนี้โดนไม้ตายก็ได้ไม่ชิวอยู่ต้องบอกว่าชิวอยู่แล้วนะแข็งแกร่งอยู่แล้ว เบิ้ลไม้ตายติด cri ก็จะดีนะติด cri สักหน่อยนะขอ cri นิดนึง เดินขี้ไปสุดเลยนะ แทบตายไปแล้วนะ เบิ้ลรัวๆนี่ดีจริงๆติด cri รัวๆนะฮะก็สบายนะบอกแล้วว่าทีมนี้นี่เป็นทีมที่แข็งแกร่งโคตรๆแล้วก็ดูดีโคตรๆเลยนะอาจจะดีกว่าทีมฝั่งของตัวดีด้วยนะเพราะว่าตัวดีมันไม่ได้มี ตัว burst damage แบบตุ้มตามให้ตายได้ไวขนาดเนี้ยถ้าจะให้ไวอาจจะต้อง ก็ต้องมีตัวใหม่อยู่ดีฮะก็ต้องมีตัวใหม่เพื่อว่าจะมาเล่นโลเซตัวสีม่วงนะซึ่งสุดท้ายแล้วผมว่าตัวร้ายน่าจะเป็นอะไรที่รวดเร็วและไวทันใจมากกว่าเอาโดนตียิงไม่ตามเลยรับโชว์เลยแขนรับไปสักทีหนึ่งดิ ให้แบบรู้เลยว่าโดนก็ไม่เจ็บเอ้ยไม่ยอมโดนว่ะ ก็เดี๋ยว turn หน้าเราก็จะกด active ของโรเซตัวเขียวเอ้ยตัวเพื่อนนะมา ซึ่งก็แน่นอนครับว่ากดดอกนี้เนี่ยมันตายไปแล้วนั่นเองนะครับแกน่ะได้ตายไปแล้วนะ ตูม80 ล้านนะผมพวงจากการซับของ turn ก่อนด้วยอู้ติดท่า KO เท่จังเลยอ่ะขอแวะ cap หน้าจอสักหน่อยนึงอ่ะเพราะว่านานๆทีจะได้ปิดฉาก KO สวยๆนะครับโอ้โหเท่ชิบเป่งเลยว่ะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะอย่างที่บอกนะว่าแค่มีตัวใหม่เนี่ยมันก็ผ่านด่านได้ง่ายแต่ต่อให้ไม่มีก็ผ่านได้เช่นกันนั่นเองครับเพราะว่าถ้าคุณไม่มีตัวใหม่ก็สามารถไปดูคลิปก่อนได้เลยนั่นเองครับอันนี้เป็นคลิปสำหรับคนมีตัวใหม่หรือใครอยากจะเห็นความเวอร์วังในการผ่านในแม้ว่า8นาทีนะซึ่งก็ทีมนี้ผมก็ใช้แบบ speedrun ไป7นาทีนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันถ้าสำหรับคนที่มีตัวใหม่นะครับก็เพื่อนๆก็หวังแค่ว่าขอให้ผ่านกันได้กันทุกคนขอให้เล่นเกมอย่างมีความสุขนะคลิปนี้ก็ต้องจบกันแต่เพียงเท่านี้ครับก่อนจากลาก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็พูดคุยแล้วก็แบ่งปันข้อมูลกันด้วยนั่นเองครับก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้ากันไว้ด้วยให้ดีกันนั่นเองครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับบ๊ายบายครับผมขอให้ทุกคนโชคดีกับกิจกรรม Global Campaign ได้ตัวใหม่กันทุกคนนะครับโชคดีละกัน บ๊ายบายจ้า